รองเท้าคัชชูหัวมนส้น2 นิ้วครับ ทำเสร็จใหม่ๆเลยครับยังไม่ออกจากหุ่นเลยครับ นี่ครับเสร็จออก เพิ่งเสร็จมาใหม่ๆเลยครับยังไม่ถอดหุ่นออกครับ อันนี้ต้องรอข้ามคืนก่อนนะครับถึงจะถอดหุ่นออก นี่ครับเป็นลักษณะแบบนี้นะครับถอด ออกก็เป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้ทำเองขายเองนะครับ ขายออนไลน์นะครับรองเท้าคัชชูร้านวิเชียรนะครับ ลูกค้าท่านใดเข้ามา ชมแล้วก็สนใจก็ เข้าไปทักเลยนะครับร้านรองเท้าคัชชูร้านวิเชียร เบอร์โทรคุยกันก็ เบอร์โทรติดต่อได้นะครับเบอร์ 0614954361 0614361 เบอร์นี้นะครับขอโทษนะครับที่ลูกค้าที่ ไม่ได้ให้เบอร์โทรไว้ มีเป็นบางคลิปนะครับลืมให้เบอร์โทรลูกค้า บอกแต่ชื่อเพจร้านรองเท้าคัชชู ร้านวิเชียร แค่บอกแค่นั้นนะครับ ถ้าลูกค้ามีเบอร์โทรแล้วก็โทรเข้ามาติดต่อ ที่เบอร์โทรให้ไปเลยนะครับ หรือเข้าไป คุยในเพจร้านรองเท้าคัชชูร้านวิเชียร เข้าไปคุยตรงนั้นเลยครับ คุยกันได้ตลอด24 ชั่วโมงครับ ตกลงกันก่อนคุยกันก่อนพอใจแล้วค่อยสั่งครับ ที่นี้ทำเองขายเองนะครับรองเท้าคัชชูใส่รับปริญญาใส่ทำงาน ส้น2 นิ้วครับที่ส่วนใหญ่ทางร้านจะเน้นสีดำนะครับ เน้นสีดำ ส่วนใหญ่ ตัว รองเท้าอันนี้จะมีของอยู่นะครับรองเท้าใส่รับปริญญาหัวตัดนะครับ ส้น2 นิ้วครับ นี่ซับฟองน้ำเต็มตัวใส่นุ่มสบายนะครับ อันนี้เป็นคัชชูทรงสวยนะครับคัชชูนุ่ม นุ่มจริงๆครับ นุ่มเท้าเลยครับ แต่ทรงเขาสวยครับ ใส่นุ่มสบายไม่กัดครับราคาก็คุยกันได้ครับ สนใจติดต่อทางร้านเพจร้านรองเท้าคัชชูร้านวิเชียรเลยนะครับ จะแนะนำครับนี่รองเท้า รองเท้าสองคู่นี้จะไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้จะเป็นรองเท้าคัทชูหัวตัดครับที่เสร็จแล้วนะครับ จะเป็นหัวตัด หัวตัดยังไงตัดตรงนี้นะครับ หัวตัด แต่หัวมนอันนี้ลอง คือ หัวมนแบบนี้ครับ แบบคล้ายๆรองเท้าทหารเลยครับ หัวมน อันนี้ก็ใส่สบายเหมือนกันนะครับ หัวมนแบบนี้ก็ใส่สบายไม่กัดครับ ซับฟองน้ำแบบนี้เลยครับ ใส่นุ่มสบายนะครับ ไม่กัดครับ อันนี้หัวตัด หัวตัดก็สบายอีกไปอีกแบบหนึ่งครับ คือ รองเท้าหัวตัดมันจะไม่บีบเท้าบีบปลายเท้านะครับ ใส่สบายครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ